อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะหมอโอคะ
ครับผม
ทีนี้ล่ะค่ะ
ฮะ
เป็นนิ่วมาสามปีแล้วไม่ผ่าให้สักทีอัลตราซาวด์สามปีแล้ว
ครับ ครับผม
เกิดเริ่มเกิดอาการแล้วทำยังไงดีคะเนี่ย
คือตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้เลยนะครับตอนนั้นอาจจะยังไม่มีอาการ
อืม ขอคือเมื่อสามปีที่แล้วอาจจะอัลตราซาวด์ไปอาจจะ
อาจจะพบได้ใช่แล้วเขาอาจจะยังไม่มีอาการก็ได้เพราะว่าอย่าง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 ผมเอง
ก้อนเล็กๆอยู่หรือเปล่าคะอืม ค่ะ
อย่างคุณหมอจุ้มจิ้มเองไปอัลตราซาวด์อาจจะเจอก็ได้
ค่ะ อ๋ออาจจะเจอก็ได้
แต่อาจจะไม่มีอาการ
ใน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 คนปกติอยู่ดีๆไปอัลตราซาวด์ก็อาจจะอ๋อเจอได้ใช่ไหมคะ
ใช่เจอได้เจอได้เลยครับแต่ว่าอาจจะไม่มีอาการอะไรนะครับ
ก็เขาก็เลยจะไม่ไม่จำเป็นต้องผ่า
ใช่ครับ
คือไม่อยากให้เจ็บตัวต้องเสียเลือดเสียเนื้อในการผ่าใช่ไหมคะ
ใช่ในบางในเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีอาการแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าน่าจะไปพบคุณหมอ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ กลับไปอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเพื่อติดตามว่าเอ๊ะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะฉะนั้น
มันอาจจะใหญ่ขึ้นก็ได้ใช่ไหมคะนิ่ว
ทางที่ดีผมว่าเราไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับ
ค่ะ
คือต้องยอมรับก่อนที่ว่าปกติแล้วเนี่ยนิ่วเนี่ยเราเจอได้อยู่แล้วในคนที่ปกตินะครับในคนที่มีมีนิ่วนะครับจะมีอาการของนิ่ว สักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่ต้องลงท้ายด้วยการผ่าตัดหรือรักษานะครับอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ได้รบกวนอะไรเลยนะครับในชีวิตประจำวันหรือว่าไม่ต้องผ่าตัดเลยในอนาคต นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในกรณีที่เรามีอาการนะครับของนิ่วเนี่ยจะมีอาการอยู่สองแบบก็คือหนึ่งเป็นแบบเฉียบพลันซึ่งคนไข้ก็จะมีอาการปวดท้องมากนะครับจุกเสียดแน่นท้องมีไข้ขึ้นนะครับเป็นมากที่บริเวณตำแหน่งอาจจะข้างขวาส่วนบนนะครับนะแล้วก็ทำให้ต้องรีบมาหาหมอนี่คืออาการแบบเฉียบพลัน อันที่สองคือเป็นแบบอาการแบบเรื้อรังนะครับคืออาจจะมีอาการจุกเสียดแน่นท้องบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะหลังทานอาหารโดยเฉพาะที่เป็นมื้อหนักๆหรือมื้อมันๆนะครับจะมีอาการแน่นจุกมากเหมือนอืดท้องแน่นท้องนะครับในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการลักษณะอย่างนี้นะครับก็ควรจะมาพบแพทย์นะครับเพื่อจะให้การวินิจฉัยว่านิ่วที่เป็นอยู่นั้นเนี่ยเป็นนิ่วที่ทำให้เกิดอาการหรือเปล่านะครับถ้าเป็นนิ่วที่ทำให้เกิดอาการจริงๆก็สมควรรักษาด้วยการผ่าตัดครับ